สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับตอนที่4นะครับพี่ชายนะฮะกับลังที่2นะครับวันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับกับพระปิดตานะฮะพลิกดวงนะครับของหลวงปู่อิ่มปัญญาวโรนะครับรุ่นนี้พุทธาภิเษกโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในวาระแรกนะฮะวาระที่2รวมเกจิอาจารย์แดนใต้นะครับชื่อดังมากมายพี่นะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งน่าเก็บน่าสะสม ราคาผมแบ่งปันให้พี่เบาๆนะครับนะสามารถเอาไปถือบูชากันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับมาดูรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับหากชอบรายการไหนนะครับทักมาได้เลยที่อดีไลน์หรือโทรมาได้ก็ได้พี่นะ รายการแรกครับเปิดขึ้นมาเลยครับพี่รายการที่1ครับ รายการที่1ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะ โรยแบงค์เสกครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่เบาๆครับที่200บาทเลข code number หมายเลข15ครับจับคู่300ได้เลยพี่นั้นราคาเดิมสายพี่เข้าใหม่นะครับองค์ไหน200พี่สามารถจับคู่3คู่ละ300ได้เลย นะครับ องค์ไหนที่ผมเปิด220พี่สามารถจับคู่350ได้นะครับองค์ไหนเปิด250สายที่สามารถจับคู่400ได้เลยนะครับรายการนี้เปิดมาพี่รายการที่2เนื้อโพกเขียวโภคทรัพย์ฮะเนื้อเขียวโภคทรัพย์โรยจีวรนะครับโรยจีวรโรยนะฮะ นี่ฮะโรยสายสิญจน์เลข code number หมายเลข4พี่รายการนี้เอาเป็น200บาทนะครับจับคู่300ได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่3รายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินโรยจีวรและสายสิญจน์ฮะ เลข code number หมายเลข25เลข code number 25รายการนี้เอาไป200บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4นะครับ รายการที่4นะฮะรายการนี้เนื้อเทาผงธูปโรยแบงค์เสกครับเนื้อเทาผงธูปโรยแบงค์เสกครับพี่ชายเลข code number หมายเลข16นะฮะรายการนี้ก็200บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อเทานะฮะโอ้โห รายการนี้โคตรสุดพี่นะครับเมื่อวานนะพี่ๆแย่งกันเลยนะครับรายการนี้เนื้อเทาผงธูปโรยผงตะไบทองโรยว่านสาวหลงฝังตะกรุดทอง7ดอกฝังหมุดนะเลข code number หมายเลข5ด้านหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์ครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่280บาทพอ280บาทพอครับพี่รายการที่5ครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์โรยแบงค์เสกฮะเลข code number หมายเลข28ครับรายการนี้ขอที่200บาทพอพี่ชายจับคู่300ได้เลยนะรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เปิดมาพี่รายการนี้เนื้อว่านพายดำณวนเวียนนะฮะกระกุดทอง2ดอกฝังเพชรครับจีวรสายสิญจน์เลขค้นเบอร์หมายเลขรองแม่ทัพครับรายการนี้ขอ250บาทพอครับพี่รายการที่7ครับ รายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดออกมาครับพี่ชายรายการนี้เนื้อดำนะฮะใบลานโรยตะไบทองเนื้อดำใบลานโรยตะไบทองเลขค้นเบอร์หมายเลข8นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข8ครับพี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันที่พี่ที่200นะครับขอที่200บาทพอพี่ชายจับคู่ได้เลยนะให้เซอร์ไพรส์พี่ชายเลข8ด้วยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9โอ้โห รายการที่9เปิดมาเป็นอะไรพี่โอ้โหลายเสือฮะรายการนี้เป็นเนื้อเสือทูโทนเลขค้นเบอร์หมายเลข15ต่อพิเศษฝังพลอยด้านหน้าฝังพลอยด้านหลังนะครับนี่ฮะรายการนี้เอาไป280บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเธอชมพูนะครับว่านมหาเสน่ห์นี่เนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์เลขค้นเบอร์หมายเลข7ครับฝังพลอยนพเก้านะรายการนี้ขอที่220บาทพอ220บาทพอพี่ชายรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ่งลายทหารทูโทนพระผงนะครับทูโทนพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข19ครับรายการนี้ขอ280บาทองค์นี้ขอ280บาทครับพี่ชายรายการที่11นะครับ รายการที่12ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งทูโทนฮะนี่ฮะตะกรุดทองหนึ่งดอกสังกติทองฝังมุดนะจีวรและสายสิญจน์ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข5ครับรายการนี้รายการที่12ขอแบ่งปันที่280บาทครับ280บาทครับพี่ชายรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ฮะ รายการที่13เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรโรยเนี่ยแบงค์เสกครับโรยแบงค์เสกพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข20เลขค้นเบอร์หมายเลข20ครับพี่ชายรายการนี้ขอที่200บาทพอครับขอที่200บาทพอครับพี่นะครับรายการที่นะครับ13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนี่ฮะทูโทนเทาผงทูบนะฮะตะกรุดทองเจนดอกสังคติเงินครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆเบาๆนะครับที่200นะครับที่200บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่280บาทนะฮะนี่ สังกติเงินนะฮะฝังพลอยเต็มสูบนะครับเลขคุณเบอร์25นะนี่ฮะ เอาไปพี่280บาทสวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่15 <coughs> รายการที่15เปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้เป็นน้ำดำใบลานโรยแบงค์เจกโรยสายสิญจน์นะฮะ นี่ฮะ สังคติเงินโอ้โหพี่คลาสสิกจริง องค์นี้คลาสสิกนะฮะ ใครพี่ท่านใดชอบคลาสสิกนี่ห้ามพลาดเลย เลข code number หมายเลข27ครับ เลข code number หมายเลข27ครับนะสวยงามนี่ครับ นี่ฮะ สวยจริงครับรายการนี้นะครับเอาไป220 บาทพอนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับเป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินพี่เลข code number หมายเลข7ครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่เบาพอครับ200 บาทนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17ครับ รายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงทูโทนเจ้าน้ำเงินโรยตะไบทองนะฮะทองคู่เลขรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้220 บาทพอพี่เลข code number หมายเลข4ขอ220 บาทพอพี่เลข code number หมายเลข4ครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับ รายการที่18เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทูโทนนะฮะ โอ้โห เลข code number หมายเลข3ครับเลข code number หมายเลข3ครับพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายขอแบ่งปันให้พี่ที่280 บาทพอ280 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับ รายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งทูโทนผงนะฮะ นี่ฮะฝังพลอยนพเก้านะครับเลข code number หมายเลข23ครับรายการนี้ผมขอ250 บาทพอรายการนี้ผมขอ250 บาทพอพี่รายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20ครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อดำใบลานนะครับโรยสายสิญจน์นะฮะ โรยเนี่ยฮะ จีวรเลข code number หมายเลข3พี่รายการที่20ครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่200 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการ20นะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันนะครับ20รายการในพี่ชายลองเลือกชมดูนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณมากๆครับพี่ชาย